Thank you for sticker นะครับ อร่อยไหมอร่อยครับ ใช่ลุยงานเยอะมากวันนี้ แต่ก็มีความสุข ยังไม่ได้กลับไปดูของขวัญที่แม่ๆให้มาเลยอ่ะ พี่หมอชื่ออะไรคะ พี่หมอชื่อพี่มอสครับ พี่หมอชื่อฮัลโหล ไปไหนอะ มัมเหรอมัมมาเหรอมาหาใครอะ มาหาใคร
ไปเร็ว
นี่ไลฟ์สดอยู่
ไปก่อนไปก่อนเดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่ อะไรไปเลยก็ได้อ่ะ
ไหนอะ
เขาลากกันไปไหนละ
เดี๋ยวรอแบงกิ้งก่อนก็ได้
เขาไปเติมหน้าเติมปาก อ๋อเหรอเอางั้นให้มอสไปเก็บก่อน
โอเค
เราเปิดก่อนไปแล้วนี่ขนาดเปิด
โอเคทุกคนตอนนี้ ชั่วโมงลุ้นวุ่นวายนะครับ กลับมากินข้าวเหมือนเดิม
เขาเข้าได้ทีละคน
ที่ไหน
พี่ออสเอาป้ายมาให้
อ๋อเหรอ
ห้องใหญ่
ห้องกันดันใช่ไหม สวัสดีครับทุกคนตอนนี้มอสกำลังจะ ไปเดินแบบ TikTok แล้ววุ่นวายมากหมดแล้วแป๊บสิ
อยากกินขนมอ่ะ เข้า
หมดแล้วไม่เอาไม่ใช่ของเรา
ทำไมก็ได้
รีบทานก่อนต้องรีบก่อนทุกคนไม่รู้ว่าเขาจะมาเรียกตอนไหนตอนเนี้ยเขาเริ่มตั้งแถวกันแล้วมันมีทั้งหมด4เซตนะครับมอสอยู่ประมาณเซต2ผมเรียกก็เซต3ตอนนี้ เขาตั้งแถวเซตแรกกันแล้วถ้าไม่รีบกิน รออยู่หน้างาน TikTok นะขอบคุณครับ มีใครมาหาหรือเปล่า อืม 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 คนงงละ นั่งอยู่กับโทรศัพท์แล้วก็ Can you say my hi guitar?
พี่เจอพี่คนหนึ่งด้วยพี่เพลงปะ
เนาะ
อืม เขาอยู่ข้างหน้า
อื
กับนะคนที่เล่นเป็นแม่แบงค์ในมังกรกินใหญ่แม่เลี้ยงอ่ะ
ม
จะอยู่หน้ายืนคุยกันกับแบงค์เมื่อกี้ เขามาเจอ
แบงค์มาแล้วเหรอ
ไม่ก่อนที่จะมาเรียกแก
อืม คือนมหดกล้ามหดไปหมดแล้วตอนนี้ ไม่เล่นฟิตเนสเลย
ไม่ได้เอา
มอรับปริญญาเดือน12ครับ
จะมีใครมาไหมนะ
หลังเวทีสู้ชีวิตมากหน้าเวทีเป็นไงบ้างครับ หลังเวทีสู้ชีวิตมากตอนนี้อยากรู้ว่าหน้าเวทีเป็นไงบ้าง คนน่ะเยอะมากตอนเนี้ย คนเยอะใช่ไหม อย่าว่าแต่หน้าเวทีหลังหน้าเวทีเลย ตอนนี้หลังเวทีคนเป็นล้าน เตนนท์เดินแล้วใช่ไหม พี่เตเดินแล้วใช่ไหม เอาเหรอโอ้ย thank you ขอบคุณครับ เตเดินแล้วหล่อมากโอ้ย อยากเปลี่ยนนี้เป็นหัวใจยังไงอะ ขอบคุณครับเดือนไพรมันเนาะเราต้องเปลี่ยนของขวัญสิ อันนี้ไปเลยจริงๆ ไม่ได้มาไปหน้างานแต่ส่งกำลังใจให้แล้วนะขอบคุณนะครับ คิดถึงทุกคนนะครับ วันนี้ อยากจะพูด เรื่องหนึ่งมากแต่ว่า ตอนนี้แม่ๆอาจจะชุลมุนกันอยู่ไม่รู้ว่าอยู่หน้างานไหมอะไรไหม ก็เลยคิดว่ายังจะไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวเรารอเสร็จงานก่อนแล้วเรามีเรื่องหนึ่งอยากจะพูด
ทำไมช่วง
เรื่องนี้อาจจะเป็นแต่ว่าเพิ่งปล่อยไพลอตแต่เพิ่งปล่อย
หมายถึงว่าเราคือใคร
นี่ไง
อ๋อเหรอ ที่แจ้งตัวสามตัว อืม
นั่นแหละเราก็เลยไม่รู้จะพูดดีไหมเพราะว่าทุกคนก็ยังอยู่หน้างานกันอะไรอย่างเงี้ยกลัวแบบพูดไปแล้วมัน
อยู่กับพี่สองอัน
คนจะไม่ได้เข้า ถึงทั่วกันไง
ตอนนั้นพี่สองแบงค์
อืม
เขาก็มา ไม่ หน้าห้องโถง ใช่อืม เป็น เขียนว่าชื่อ isbanky กับเป็น สเปเชียล เดี๋ยวพี่ขออ่าน ได้
ตอนนี้แบงกี้ไปไหนอ่ะ
ค่ะพี่ออส ฮัลโหลค่ะขอสอบถามนะคะว่าผู้ติดตามที่มาเดินโชว์ ได้ริบแบนหรือว่าได้ แต่แค่ยืนได้รอบๆหนึ่ง
เขามาเรียกแล้วทุกคน See you.